สวัสดีครับ นี่คือรายการสายตรงอินไซด์นะครับเรียกว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับพิเศษนะทางด้านฝั่งของดรนิพนธ์บุญเดชานันท์นะฮะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Unity and Power หรือเรียกง่ายคือ WHAUP นั่นเองนะซึ่ง WHAUP ก็ถือว่ามีการประกาศตัวเลขนะผลประกอบการไตรมาสแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าทำกำไรสุทธิต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะมีกำไรมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนะเรียกว่าถือว่าเพิ่มขึ้นเรียกว่าโตไปเรียกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเทียบกับปีก่อนมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาทนะต้องดูที่ว่ากำไรออกมาปังๆแบบนี้ดูที่ว่าจะสามารถพิชิตนะในส่วนของทั้งปี หกสาม ได้หรือไม่ที่ทางด้านของ WHAUP เองมีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับดร.นิพนธ์ซึ่งทางนี้ตอนนี้ดร.นิพนธ์นะฮะก็ถือว่าอยู่ในสายกับทางรายการสายตรงอินไซด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับดร.นิพนธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนะเมื่อครู่นี้ผมเกริ่นนำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่ากำไรในโตประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้ดร.นิพนธ์ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเอ๊ะว่าที่กำไรโตมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในแผนงานอยู่ในเป้าหมายที่แบบว่าเราวางเอาไว้หรือไม่ครับในจุดนี้ฮะ
ครับ ก็ต้องเอ่อขอบคุณนะครับต้องขอเรียนว่าตัวธุรกิจเราเนี่ยครับในปีนี้เนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะครับทั้งธุรกิจน้ำและธุรกิจไฟครับธุรกิจน้ำเนี่ยครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยมันมีดีมานด์เพิ่มเติมจากลูกค้าในกลุ่มปิโตรเคมีเพิ่มเข้ามานะครับ
อืม
แล้วแล้วไม่มีปัญหาภัยแล้งเหมือนเช่นปีที่แล้วด้วย นะครับปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำได้ช่วงตั้งแต่ต้นปีเลยเราเจอวิกฤตภัยแล้งที่ภาคตะวันออกนะทำให้เราต้องพยายาม ขอความร่วมมือทั้งจากลูกค้าต่างๆในการลดปริมาณการใช้น้ำลง
ครับผม
นะครับ แต่ปีนี้เนี่ยน้ำไม่แล้งแล้วนะครับน้ำดีแล้วก็ผนวกกับลูกค้าที่เขาตั้งใจจะ ซี โอ ดี plan เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วที่เราขอเขาชะลอลงไปเนี่ยเริ่มกลับมา ซี โอ ดี ตั้งแต่ ไตรมาสสี่ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นดีมานด์ใหม่ของฝั่งน้ำเนี่ยก็จะทยอยเข้ามาตั้งแต่ปลายปีแล้วนะครับเราเห็นการเติบโตใน คิว หนึ่ง ในเทอมของรายได้ธุรกิจน้ำเนี่ยกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังจะมี demand ใหม่ๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะลูกค้ารายใหญ่อย่างเช่น Gulf ไอ พี พี นะครับขนาด สองพันห้าร้อย เมกะวัตต์ นะครับอันนี้เป็นโรง ไอ พี พี ขนาดใหญ่นะครับก็จะทยอย ซี โอ ดี เป็นเป็นบล็อกบล็อกนะมีทั้งหมดสี่บล็อก บล็อกละประมาณหกร้อยยี่สิบห้าเมกนะครับก็จะทยอย เริ่มต้นการใช้น้ำตั้งแต่ไตรมาสสองปีนี้เป็นต้นไปนะครับโดยเขาจะทยอย ซี โอ ดี ไตรมาสทุกๆสองไตรมาสต่อหนึ่งบล็อกก็จะจบประมาณปีหน้า
ครับผม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็น growth ในเทอมของตัวน้ำ ในในนิคมเรานะครับ ส่วนเรื่องไฟฟ้าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีการเติบโตขึ้นอย่างเป็นนัยยะนะครับ
อืม
รายได้เราเนี่ยเติบโตเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเติบโตขึ้นมาสิบเจ็ดเท่า นะฮะ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยนอกจากตัว
อืม
private พี พี เอ ที่ทยอย ซี โอ ดี เพิ่มเติมทยอยเซ็นสัญญาเพิ่มเติมมาแล้วเนี่ยในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราได้งาน อี พี ซี งาน ออกแบบก่อสร้างติดตั้งนะครับและดูแลรักษาไปอีกสิบปีด้วยนะเป็นสัญญา โซล่ารูฟห้าเมกะวัตต์นะครับ
อืมครับผม
ก็ ถ้าตัดรายได้ส่วน อี พี ซี ออกไปเนี่ยให้เป็นเหลือเฉพาะรายได้จาก private พี พี เอ อย่างเดียวนะฮะตัวโซล่าเนี่ยก็มีรายได้เติบโตขึ้นกว่าสี่เท่าเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนะครับเพราะมีเมกะวัตต์ที่เรา
อืม
ซี โอ ดี เพิ่มเติมขึ้นมา ตามลำดับนะฮะจากไตรมาสหนึ่งปีแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบแปดเมกะวัตต์นะฮะไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยขึ้นมาถึงสี่สิบสี่เมกะวัตต์
ครับผม
นะครับ ก็อันนี้เป็นเป็น
อืม
story ของของครึ่ง ไตรมาสหนึ่งแล้วก็ครึ่งปีแรกนะครับนะครึ่งครึ่งปีหลังเนี่ยแน่นอนอย่างที่ได้เรียนไปว่าธุรกิจน้ำก็จะมีตัว ลูกค้าใหม่นะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ขนาดใหญ่ที่จะทยอย เพิ่มปริมาณการใช้น้ำเข้ามานะครับแล้วเราก็มีพัฒนา น้ำในนิคมใหม่ของกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ ด้วยนะครับชื่อ ดับเบิลยู เอช เอ อาร์ วาย สามสิบหก นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นนิคมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปในกลุ่มของเรานะครับก็เริ่มก่อสร้างแล้วอันนี้แต่เนี้ยเข้าใจว่า ตัว demand น่าจะเข้ามาประมาณต้นปีหน้านะครับ
อืมครับผม
อันนี้สำหรับธุรกิจน้ำส่วนธุรกิจไฟ นะครับก็จะมีตัวโซล่าที่เราณสิ้นไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรา secure สัญญาตัว private พี พี เอ มาได้อยู่ที่หกสิบเอ็ดเมกะวัตต์
ครับผม
นะครับแล้วเราตั้งใจว่าจะแตะเก้าสิบเมก ภายในสิ้นปีนี้และจะไปชนสามร้อยเมกในปีหกหก นะครับอันนี้ที่ เรามี commit กับทางบอร์ดเอาไว้ครับ
อืมครับผมดูแล้วนี่เรามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่แบบว่าจะไปถึงสามร้อยเมกะวัตต์ในปีสองห้าหกหกครับดรนิพนธ์ฮะ
เรามีความมั่นใจมากนะครับเพราะว่าจากเสียงตอบรับหรือว่า demand ของลูกค้านะทั้งในและนอกนิคม ดับเบิลยู เอช เอ เองนะครับที่ ลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็มีความเรียกว่า happy แล้วก็บอกต่อ ทั้งบริษัทในเครือเขาหรือว่าสาขาโรงงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นจากนิคม ดับเบิลยู เอช เอ แต่เขามีสาขาอยู่นอกนิคมเราอย่างเงี้ยเขาก็ให้เราไปติดตั้งเพิ่มหรือว่าบริษัท partner เขาอย่างเงี้ยครับก็จะมีมีการบอกต่อกันเป็นเป็น customer reference เยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็
อืมครับผม
ส่วนหนึ่งก็คือว่าเราเราเป็นเจ้าของนิคมเองด้วยนะครับความน่าเชื่อถือเพราะสัญญาพวก private พี พี เอ เนี่ยเป็น long term contract สิบห้าปียี่สิบปีนะครับ ก็จะได้ความยอมรับความน่าเชื่อถือจากทางกลุ่มลูกค้าของเราด้วย นะฮะแล้วก็ผนวกกับในอนาคตเองเนี่ยเรากำลัง develop แพลตฟอร์มตัว พี ทู พี Energy Trading นะครับซึ่งลูกค้าที่มาติดตั้งแผงโซล่ากับทาง
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี เนี่ย ก็จะมีโอกาสได้รับประโยชน์ส่วนเพิ่มนะจากการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าวในการซื้อขายไฟฟ้าส่วนเกินกับโรงงานอื่นๆที่เข้าร่วมร่วมโครงการในระบบดังกล่าวด้วย นอกจาก
อืม
ได้ใช้ไฟราคาถูกยังสามารถขายไฟไปให้ข้างๆบ้านได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็น add value ที่เราแตกต่างจากจากพวก โครงการผู้ผู้ทำโซล่ารายอื่นๆนะครับ
ครับผมเห็นว่าเราอยู่ในระหว่างการขออนุญาตเปิดการใช้งานตัวเอ่อ พี ทู พี ตัว Energy Trading นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือปัจจุบันเนี่ยความก้าวหน้าคือว่าเราอ่ะมีความร่วมมือกับทาง พี เอ นะครับไฟฟ้าภูมิภาคนะครับมีการ
ครับผม
ปลดรีเลย์แล้วตอนนี้ไฟเนี่ย จากโซล่าส่วนที่เหลือเนี่ยสามารถที่ไหลไหลกลับเข้าไปใน grid สายส่งข้ามไปยังลูกค้ารายอื่นได้แล้วนะเพียงแต่ว่ายังไม่มีการเก็บเงินจริงเก็บเงินจริงเนี่ยต้องรอทางกกพ
อืม
นะคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเนี่ยอนุมัติก่อนนะซึ่งเขาจะทดลองระบบเนี้ยประมาณ
ครับผม อ๋อ
สองถึงสาม ไตรมาสดูว่าถ้ามันไม่มีประเด็นอะไรเนี่ยพอเขาอนุมัติให้ทำเชิงพาณิชย์ได้เนี่ย ข้อดีคือว่าใน กลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ เองเนี่ยครับเรามีหลังคาพวก warehouse พวกโรงงานสำเร็จรูปหรือแม้แต่บ่อน้ำในนิคมเราเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งโซล่าเพิ่มเติมได้อีกกว่าสองร้อยเมกะวัตต์ นะฮะแล้วก็ขายไฟไปยัง
อืมครับผม
ลูกค้าในนิคมเราเนี่ยโรงงานต่างๆที่ใช้ไฟอยู่ผ่านสายส่งของ พี อี เอ ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกอีก new S curve อันหนึ่งนะครับถ้าว่าถ้า ทาง อี อาร์ ซี อนุมัติออกมาแล้วเราสามารถที่จะพร้อมลงทุนได้เพิ่มเติมทันทีเลยครับ
ครับผมเอ๊ะตัวนี้ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ที่แบบว่าแบบว่าต้องใช้ระยะเวลานานกับเหมือนกับคบหาดูใจเนาะเรียกว่าอีก ไตรมาสสองไตรมาสกว่าที่เขาจะอนุมัติตรงจุดนี้เราต้องใช้ งบประมาณ budget ในการลงทุนเนี่ย เท่าไหร่ครับดรครับ
ตัวแพลตฟอร์มจริงเรา co กับทาง partner เรานะครับที่เราได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมพัฒนากับทางกลุ่มปตท และ Certis นะครับกับ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี สาม ปาร์ตี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการพัฒนาร่วมกันค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็เป็นเป็นโน้ตฮาวในกลุ่มที่เราพัฒนาร่วมกัน ส่วนตัว investment ถ้าสมมุติว่า ลงทุนอีก สองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยอันนี้ใช้งบประมาณประมาณสัก สี่พัน สี่พัน ล้าน
อืมครับผม
นะครับอันนี้ก็ ตรงไปตรงมาคูณประมาณเมกะวัตต์ละประมาณยี่สิบล้าน นะครับ
อืม ครับผมเห็นว่านอกจากตัวตัวแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วเห็นว่าเรามีการเตรียมที่จะติดตั้งไอ้ทดสอบระบบไอ้เกี่ยวกับพวกกักเก็บพลังงานด้วยช่วยอธิบายตรงนี้หนะครับว่าเอ่อตอนนี้เราอยู่ระหว่างที่แบบเตรียมติดตั้งเพื่อทดสอบไปตัวเขาเรียกว่านะ
ใช่ครับ
Energy Storage System ตัวนี้เป็นยังไงฮะ
Storage ใช่ครับคือตอนนี้เนี่ยเรากำลังดำเนินการติดตั้ง Energy Storage เนี่ยขนาดประมาณแปดร้อยกิโลวัตต์ครับเกือบเกือบหนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยสำหรับโรงกรองน้ำในนิคมของเราเองนะครับ คือเราจะทดลองใช้บนโรงกรองน้ำเราเนี่ยเรามีโซล่าเรามีโหลดการใช้ไฟแล้วเราก็มี Energy Storage เพื่อจะดูเรื่องว่าเสถียรภาพการใช้ไฟแล้วก็ การการใช้ไฟจากโซล่าให้มันมากชั่วโมงมากขึ้น นะครับถ้าโครงการนี้ประสบความสำเร็จเราจะต่อยอดทำให้ลูกค้าในนิคมเราเนี่ย เราจะพัฒนาเป็น Smart Microgrid นะครับข้อดีคือว่าลูกค้าในนิคมเนี่ยก็จะได้เรื่องความเสถียรภาพของไฟฟ้าที่มากขึ้น
อืม
นะครับได้ค่าไฟที่ถูกลง แล้วก็ยังได้เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเป็น green green energy มากขึ้นนะครับลดการใช้ไฟจากพวกโรงไฟฟ้าฟอสซิลลงครับ
อืมครับผม
ครับ
ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัว Energy Storage นี่มันต้องใช้แบบว่าใช้เงินเยอะไหมฮะแบบว่าไอ้พวกทำพวกระบบการระบบการเอ่อเก็บกักเก็บพลังงานตรงจุดนี้ฮะ
ก็ ตัวเลข investment ถ้าจำไม่ผิดโครงการนี้ประมาณสักร้อย ร้อยล้านนะครับ
อื
ที่เราลงทุนไปครับเพื่อที่จะมาทดลอง
ม ครับผม
แต่จริงๆแล้วถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มนะเพราะเราสามารถได้ยืดชั่วโมงการใช้ไฟจากโซล่าได้มากขึ้น
อืม ครับผม
นะครับ
ครับผมอันนี้เราใช้เทคโนโลยีของประเทศอะไรครับดรครับ
ใช้ของประเทศจีนนะครับตอนนี้จีนเขาเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง
อ๋อของจีน
เรื่องโซล่ากับเรื่อง energy storage อยู่นะตอนนี้ครับ
อืม ครับผม
ครับ
นะเรียกว่าตอนนี้เรามีทั้งเลยนะเรื่องของโซล่านะครับไฟโรงไฟฟ้าโซล่าแล้วโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมชลบุรีกรีนเอเนจีตอนนี้อัปเดตนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ฮะ
ก็เรา ซี โอ ดี มาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ run มาเต็มปีแล้วก็ perform ได้ด้วยดีนะครับทั้งเรื่องของผลประกอบการทั้งเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับภาพภาพรวมต่อชุมชนแถวนั้นนะก็ happy ไม่มีประเด็นใดๆนะครับก็มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆมาขอดูงานพอสมควรเลยว่าโอ้เข้าไปเนี่ยไม่รู้เป็นโรงไฟฟ้าขยะ นะครับคิดว่าเป็นเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมธรรมดาเพราะไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำเสีย
อืม
ใดๆนะครับเรา standard ของญี่ปุ่นมาใช้ นะครับเหมือนกับที่เราเคยดูข่าวที่มีโรงไฟฟ้าขยะกลางโตเกียวอะไรพวกนี้ครับนี่ก็เป็นเป็น standard เดียวกันครับ
อืม ครับผมนะนั่นคือเรื่องราวของในประเทศได้ว่าคงจะมีการเติบโตทั้งทั้งทั้งน้ำนะฮะแล้วก็ตัวของไฟนะครับอยากให้ทางดรเอมีช่วยอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ธุรกิจที่เวียดนามหน่อยครับเพราะเรามีการเข้าไปลงทุนที่เวียดนามตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างครับช่วยอัปเดตหน่อยครับ
ตัวเวียดนามเองเนี่ยยังมีศักยภาพ อีกมากนะครับเพราะว่าตัว เราดู จี ดี พี ของเขาเองนะที่มีการเติบโตขึ้นตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะมีโควิดมาชะลอเป็นระยะก็ตามนะครับปัจจุบันทางกลุ่ม WHAUP เองเนี่ยเรามีไปลงทุนโครงการน้ำอยู่สองโครงการ นะครับโครงการแรกเนี่ยที่เมืองเก๋อหล่อนะครับอันนี้เป็นโครงการประปาขนาดกลางนะขนาดประมาณ สองหมื่นสามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน นะฮะอันนี้ก็ supply น้ำนอกจากในให้ประชาชนในเมืองเก๋อหล่อนะครับยังมีเดินท่อจ่ายน้ำประปาเข้ามายังนิคม ดับเบิลยู เอช เอ เงอานอีกด้วย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็ ข่าวดีคือว่าทางกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ ไอ ดี เองเนี่ยที่ทำนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ ขายที่ในนิคมที่เวียดนามเนี่ยได้เยอะมากตอนนี้ได้เกินกว่าครึ่งในเฟสแรกไปแล้ว
โอ้โห
นะครับแล้วมีลูกค้าลูกค้ารายใหญ่ จากจีนที่เข้ามาซื้อมาลงทุนตอนนี้เราก็ขยายท่อซึ่งจะขออนุมัติงบเพิ่มกำลังการจ่ายน้ำเข้าไปในนิคมเพิ่มนะเพราะลูกค้าเนี่ยก่อสร้างมาแบบก่อสร้างเร็วมากนะครับ ครึ่งปีเนี่ยจะเริ่มทยอยผลิตแล้ว นะครับก็
อืม
ก็ ก็เร่งเร่งก่อสร้างวางท่อกันอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นตัว drive growth ให้กับฝั่งตัวน้ำเขือหล่อนะครับส่วนอีกโครงการหนึ่งที่เราไปร่วมลงทุนนะฮะสัดส่วนประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคือโครงการดวงริเวอร์ ดวงริเวอร์เนี่ยเป็นโครงการประปาขนาดใหญ่นะครับขนาดกำลังการผลิตอยู่ที่ สามแสน ลูกบาศก์เมตรต่อวัน
อืมครับผม
นะครับ ครับปัจจุบันเนี่ยใช้กำลังการผลิตอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแสนห้าแสนหกแบบนี้นะครับก็กำลังค่อยๆทยอยไต่ไต่ ตัวเลขอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงปีที่แล้วเนี่ยพอมีโควิดเนี่ยการก่อสร้างวางท่อทั้งหมดในประเทศทั้งหมดทั้งหมดเลยก่อสร้างทุกประเทศเนี่ยรัฐบาลก็สั่ง สั่งหยุดหมดเลย นะครับดังนั้นก็เลยชะลอไปการการ วางท่อขยายเขตเนี่ยพอชะลอไปปุ๊บยอดขายก็เลยชะลอไปนะแต่หลังจาก ช่วงครึ่งปีหลังพอเรากลับมาก่อสร้างได้ก็มีการวางท่อ ขยายเขตจำหน่ายน้ำเพิ่มเติมนอกจาก ในจังหวัดฮานอยแล้วเนี่ยก็มีการวางท่อข้ามจังหวัดไปด้วยนะครับที่จังหวัดบักนินกับฮุงเย็นอยู่ด้านใต้กับด้านขวานะครับ
อืม
ก็ ข่าวดีคือว่าน้ำเริ่มจำหน่ายไปแล้ววางท่อเสร็จน้ำเริ่มจำหน่ายไปให้ลูกค้าบางบางรายแล้วเป็นเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้ก็เดินสายคุยกับลูกค้าเพื่อจะเพิ่มปริมาณการรับน้ำเพิ่มเติม นะครับโครงการนี้ต้องต้องเรียนว่าเนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจ infrastructure ที่มีการลงทุนเริ่มต้นเนี่ยเยอะเป็นค่าเสื่อมก็เลยสูง
ครับผม อืม
นะครับตอนนี้ตัวดวงริเวอร์เองยัง contribute loss อยู่ส่วนหนึ่งนะครับมาในมาใน balance sheet ของเรา แต่ว่าเราคาดว่าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะน่าจะไต่ระดับจน break even ได้ครับ
อืมครับผมเรียกว่าถือเป็นความคืบหน้าที่ฝั่งของเวียดนามนะฮะยังไงมาดูแล้วเนี่ยเรา
มีมีเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ
ครับผม
ติด ทางกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ เองเนี่ยครับนอกจากที่เงอานแล้วเนี่ยก็ถ้าติดตามข่าวนะครับกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ ไอ ดี เองเนี่ยมีการไปพัฒนาโครงการนิคมเพิ่มเติมใหม่ นอกจังหวัดเงอานคือที่ทันหัวนะครับอีกสองนิคม นะครับซึ่งอันนี้กำลัง
อืม
พัฒนาอยู่นะถ้าถ้าสองโครงการนี้ ตอนนี้กำลังทำเรื่องเพอร์มง permit อะไรอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสองปีข้างหน้าหลังจากที่ได้รับ permit ครบถ้วนแล้วอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราก็ตั้งใจเข้าไปร่วมลงทุนกับทางกลุ่ม ดับเบิลยู เอช เอ เช่นกันทั้งธุรกิจน้ำดีและน้ำเสียด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นเป็น medium term growth ให้ที่เวียดนามด้วยนะครับ
ครับผมน่าเรียกว่าโอ้เราครับผมเรียกว่าทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำทั้งในไทยแล้วก็ที่เวียดนามเองด้วยว่าดูดูดูแล้วปีนี้เองนะเราใช้งบเกี่ยวกับพวกการลงทุนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับดรครับ
ธุรกิจน้ำ ปีนี้เราตั้งงบไว้ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านนะฮะเฉพาะตัว งบลงทุนที่ไม่รวม เอ็ม แอนด์ เอ นะไม่รวม เอ็มแอนด์
อืม
เอ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยตอนนี้ก็มีดีล อยู่ดีลหนึ่งที่ทำ due diligence เสร็จแล้วอยู่ในช่วง finalize กันอยู่ก็เป็นโซล่าที่เวียดนามนะครับ
อืมครับผมไซส์ใหญ่ไหมครับดรครับ
ครับ ไซส์เนี่ยขนาดอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์
อืม
แปลว่าเขามีไซส์ละห้าสิบเมกเนี่ยห้าไซส์
โอ
เรากำลังดูอ้ยู่ว่าเราจะซื้อทั้งห้าเลยดีหรือว่าเลือกบางไซส์ที่ ที่มี condition ดีๆขึ้นมาอะไรครับอันนี้อยู่ในช่วงการเจรจา ครับ
ครับผมคิดว่าจะเห็นหน้าเห็นหลังหรือว่าสรุปได้ประมาณสัก period นี้ช่วงไหนครับดรครับ
ประมาณสิ้นไตรมาสสองเนี่ยครับก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วเพราะเราทำ due diligence มาประมาณสองเดือนแล้ว
อืมครับผม
ครับครับ
นะฮะนั่นคือเรื่องเดียวเราจะเข้าไปซื้อพวกไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะที่เวียดนาม นอกจากตรงนี้แล้วในประเทศไทยเองเรามีแบบว่าศึกษา เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมไหมครับตรงจุดนี้ฮะ
มีครับ มีครับตอนนี้ก็มีทำ due diligence อยู่โครงการหนึ่งนะครับเป็นโซล่าฟาร์ม นะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะอันนี้ประมาณสักประมาณ ห้าหก เมกะวัตต์เท่านั้นเองครับ
อืมครับผม
ก็มีอยู่ใน pipeline เหมือนกันครับ
อืมครับผมเรียกว่าดีลนี้คงเราคงเห็นชัดเจนคือที่เวียดนามอะเนาะพูดง่ายๆเนาะ พี่เลียน่าจะเร็วๆนี้นะฮะในส่วนของเป้าหมายนะฮะการเติบโตของ
ครับครับใช่ครับ
WHAUP เองในปีนี้เราดรวางไว้ยังไงครับ
ตอนนี้ทั้งทั้งเรื่องน้ำและเรื่องไฟนะครับเราก็มีเอ่อเรียกว่าเป้าหมายที่ท้าทายในปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยในในเทอมของ volume น้ำนะฮะเราตั้งเป้าเติบโตที่ สามสิบสี่เมก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืมครับผม
นะครับ year on year นะครับจากหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน นะครับส่วนไฟฟ้าเนี่ยครับเราก็ตั้งเป้าเติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากห้าร้อยเก้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยเป็นหกร้อยเจ็ดสิบเมกะวัตต์
อืม
นะครับนี่คือภาพรวมนะครับส่วนในเรื่องของรายได้กับ normalized share profit เนี่ยเรา expect growth อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
นะตัว top line ครับปีที่แล้ว
ม
รายได้กับ share profit เราอยู่ประมาณสัก สองพันหกร้อย ล้านนะครับปีนี้เราก็ตั้งใจจะเติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับผมนะผมเชื่อว่าผู้ถือหุ้นเองหรือว่านักลงทุนเองคงเข้าไปดูตัว
ครับ
record ในอดีตนะพูดง่ายๆในปีหกสามเนี่ยกำไรถึงตั้ง ปีหกสองสามนี่คือ สองพัน ล้านนะพูดง่ายๆมันเรามีโอกาสที่แบบว่า จะแตะเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะนะที่แบบจะแตะไปหาตรงสัก สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทตรงนี้ครับดรครับ
ก็ จริงๆถ้าเราได้โครงการพวก เอ็ม แอนด์ เอ พวกนี้เข้ามาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับก็อยู่ในช่วงการพยายามเร่งอยู่การที่มันตัว
อืม
ผลประกอบการที่ drop ลงมาตรงนั้นมันเป็นเรียกว่าเป็นธรรมชาติของสัญญาตัว ไอ พี พี ตัวหนึ่งนะชื่อ Gecko One นะครับอันนี้พอเหมือนว่า รายได้เนี่ยมันจะเข้ามาช่วงเจ็ดปีแรก
อืมครับผม
นะตามธุรกิจสัญญา ไอ พี พี เลยนะครับทุกอันจะคล้ายๆกันพอหมดเจ็ดปีปุ๊บอ่ะอัตราการผ่อนชำระกับสถาบันการเงินลดลงรายได้ตัวค่าความพร้อมจ่ายที่ อี แก จ่ายเราเนี่ยก็ลดลง
อืม
มันก็เลยสอดคล้องกันเข้ามานะฮะ
ครับผม
แต่ว่าแน่นอนอันนี้เป็นเป็นไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรกับการดำเนินการใดๆนะยังจ่ายไปได้ดีเงินปันผลได้ดีนะแล้วก็ เพียงแต่ว่าตัวธรรมชาติสัญญาทำให้การรับรู้ share profit เนี่ยมันลดลง
อืม
เท่านั้นเองครับ
ครับผมเรียกว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการสายตรงคงได้รับทราบข้อมูลของตัวของ WHAUP นะฮะทางดรมีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนนะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นของ WHAUP หน่อยครับผม
ก็ อยากจะเรียนว่าทางตัว WHAUP เองเนี่ยนะครับเราเป็นหุ้นที่มี recurring income ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ขอโทษนะครับ
ครับผม
ตัว WHAUP เองนะครับเรามีตัว recurring income เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็เป็นตัว high dividend stock นะครับเราได้ถูกบรรจุอยู่ใน เซ็ต เอช ดี นะครับและยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับทั้ง
อืมครับผม
organic และ inorganic จากทาง เอ็ม แอนด์ เอ หรือโครงการพวก พี ทู พี Energy Trading อย่างที่ได้เรียนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้คอยติดตามนะครับว่าเราก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแนะนำตลอดเวลาแล้วก็ถือหุ้นด้วยความสบายใจครับต้องเรียนนักลงทุนครับกับท่านผู้ถือหุ้นอีกครับ
ครับผมเรียกว่าเราเป็นหุ้นที่แบบว่าจ่ายปันผลนะฮะเรียกว่าชั้นเทพอะนะพูดง่ายๆตรงจุดนี้
ครับครับครับ
ครับผมทางรายการสายตรงอินไซด์ต้องขอขอบคุณดรนิพนธ์บุญเดชานันท์มากนะที่มาให้มุมมองมาให้วิสัยทัศน์เรื่องราวของความคืบหน้าของกิจการทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศขอบคุณดรมากครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือวิสัยทัศน์นะของดรนิพนธ์นะบุญเดชานนท์บุญเดชานันท์นะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดับเบิลยู เอช เอ Unity and Power นะครับหรือว่า WHAUP นั่นเองนะถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ใน หมวดของอารมณ์นะในส่วนของเซ็ต นะเรียกว่าเป็นเซ็ต เอช ดี หรือว่าเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลต้องบอกเลยว่าสม่ำเสมอนะผมเชื่อว่าในบรรยากาศตลาดหุ้นแบบนี้ถ้ามีการแกว่งตัวแบบเรียกว่ากระชากหัวใจนะเรียกว่าจิตวิญญาณเนี่ยเรียกว่ากระเจิงไปเหมือนกันนะผมว่าแหล่งพักพิงนะหรือว่าแหล่งที่แบบว่าจะไปแบบว่าฝากผีฝากไข้ได้ผมว่าตัวหนึ่งในนั้นก็คือตัวของ WHAUP นั่นเองสำหรับรายการสายตรงอินไซด์ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม